สวัสดีค่ะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงมื้อดึกกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนท์ไลฟ์กันแล้ว คืนนี้อยู่กับฝนนันทการนะคะ ต้องบอกว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเหล่าบลิงทั้งหลายก็คือฟินลืม เพราะว่าสี่สาวแบล็คพิงค์นะคะเขาก็มาเปิดคอนเสิร์ตใหญ่ในบ้านเราถึง สอง รอบด้วยกันนะคะ บอกเลยว่าเต็มอิ่มสมการรอคอย แล้วก็พูดถึงหนึ่งใน member ขวัญใจพวกเราก็คือลิซ่านานๆทีจะได้กลับมาที่เมืองไทยนะคะ ก็เลยขออยู่ต่อนานนิดนึง เมื่อช่วงเย็นออกอีเวนต์ให้เหล่าบลิงชื่นใจด้วยค่ะ
กลับมาบนแผ่นดินแม่อีกครั้งในรอบ สาม ปีสำหรับ เคป๊อปสาวสัญชาติไทย ลิซ่าและลิสาแห่งวง Blackpink ที่ขอฉายเดี่ยวในฐานะพรีเซนเตอร์ เพื่อโชว์รอยยิ้มและความสดใสให้เหล่าบลิงได้ชื่นใจ หลังเพิ่งปิดฉากคอนเสิร์ตใหญ่ Blackpink World Tour Born Pink Bangkok ถึง สอง รอบ เมื่อวันเสาร์และอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ งานนี้ไม่แค่แฟนคลับที่ฟินลืม เพราะสาวลิซ่าเองก็ประทับใจในตัวบลิงไทย ที่ต้อนรับเธอกลับบ้านอย่างอบอุ่นมากๆเหมือนกันค่ะ
โอ้ดีใจมากเลยค่ะ คือเหมือนเราได้กลับบ้านจริงๆ คือทุกๆ ครั้งที่หนูกลับไทยเนี่ย พี่ๆบลิงก็คือจะให้การต้อนรับที่แบบอบอุ่นมากๆ มันก็เลยรู้สึกเหมือนเออเราได้กลับบ้านอะเรารู้สึกสบายใจ
อือฮะ
หายเหนื่อย
หายเหนื่อย
ใช่หายเหนื่อยจริงๆค่ะ
โอ้ชอบคำนี้มาก แล้วสัมผัสได้เลยนะว่าเป็นรอยยิ้มของแบบการที่ยิ้มที่ได้เจอกับ Thai Blinks ที่มันแบบมันแตกต่างนะ it's it's the feeling of coming back home
ใช่ค่ะมันมันพูดมันคุยกันรู้เรื่อง
เนอะ <laughs> มันคุยกันรู้เรื่อง
มันคุยภาษาเดียวกัน
นี่ทุกทุกคนชอบมากบอกว่าน้องลิซ่าพูดไทยเยอะมากในในคอนเสิร์ตนะ <laughs>
พยายามค่ะจริงๆวันแรกเขินมาก
แล้วก็แล้วก็เป็นล่ามด้วย
วันแรกเขินมาก
อ๋อเหรอ
ไม่ค่อยกล้าพูดค่ะ แต่ว่าคุณแม่แบบเอ้ยทำไมพูดน้อยจัง
โอ้ย
อ่าเขิน
เออโอ้ยพูดเยอะแล้วแล้วก็ยังเป็นล่ามให้ด้วย
ใช่ค่ะ แต่ก็ล่ามก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะเพราะว่า
โอ้ยสุดยอดแล้ว
โดยกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ยังเปิดโอกาสให้ลิซ่าเผยมุมส่วนตัวสุด cute ให้แฟนๆได้อมยิ้มตามกัน ซึ่งหลังจากนี้นะคะลิซ่าและสาวๆ Blackpink ก็ต้องชาร์จพลัง เพื่อเดินสายสาดความสนุกในทัวร์คอนเสิร์ตแถบเอเชีย ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์แบบยาวๆ จนถึงเดือนมิถุนายนนี้เลยละค่ะ
ส่งใจให้ลิซ่ารัวๆเลย เห็นรอยยิ้มของลิซ่าแล้วเราก็ชื่นใจจริงๆนะคะ เป็นผู้หญิงที่เก่งสวยแล้วก็น่ารักมากๆอ่ะคราวนี้ไปต่อที่อีกหนึ่งสาวสวยน้องนาวทิสานาถค่ะ ได้ข่าวมานะคะว่าเตรียมตัวที่จะต้องไปใช้ชีวิตอยู่ที่ออสเตรเลียประมาณอีกสองเดือนข้างหน้า แล้วงี้หลายๆคนสงสัยว่าจะทิ้งวงการบันเทิงเลยเหรอคะ
ยืนยันไม่ทิ้งวงการบันเทิง แค่แวบไปหาประสบการณ์ชีวิตหน่อยเดียวค่ะนางเอกสาวนาวทิสานาถที่เตรียมบินไป take course พร้อมใช้ชีวิตที่ออสเตรเลียในเดือนมีนาคมนี้แบบไม่มีกำหนดกลับ ซึ่งหวานใจรุ่นพี่นิววงศกรก็ support เต็มที่ นอกจากจะตามไปส่งแล้วยังประกาศลั่นจะบินไปทุกครั้งที่ว่าง เพราะออสเตรเลียก็แค่ปากซอยน่ะ
เขาพูดว่าเขาจะบินไปหาทุกวันที่เขาว่าง ก็แค่ปากซอย ออสเตรเลียก็แค่หน้าปากซอย <laughs> คือเราทำงานตั้งแต่เรียนแล้วอะค่ะ ไม่ได้มีโอกาสที่แบบลองไปอยู่กับตัวเองเลยสักครั้งหนึ่ง เรียนภาษามันก็เรียนที่บ้านเราก็ได้ถูกไหมคะ แต่ว่าเราไม่อยากแบบว่ามีความว่าอุ๊ยนาวที่สานาทอะไรอย่างเงี้ยเราเราอยากมี feel แบบไม่ไม่มีใครรู้จักเราแล้วเราก็เลยลองใช้ชีวิตของเราแบบว่าไปทำงานร้านอาหารเงี้ยอยากไปทำแบบนั้นเลย น่าจะกังวลเรื่องภาษามากกว่าค่ะ เพราะเราอาจจะไม่ได้แข็งแรงขนาดที่จะสื่อสารกับเขาได้คล่องขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ไปแบบไปคนเดียวก็เลยไม่รู้ว่าแบบจะคุยกับใคร แต่มันก็ต้องคุยอะเนาะคือเราอยากไปแบบว่า ไปแบบศูนย์ที่นู่นเลยอะค่ะ
ทิ้งจำนวนเงินที่เป็นงานของเราเอออะไรเงี้ยมันมันรายได้กับการไป
ใช่ใช่ อืมมันก็ได้อย่างเสียอย่างเนาะถ้าหนูไม่ได้ตัดสินใจไปหนูก็อาจจะเสียดายที่หลังก็ได้ แต่ว่าไปแล้วหนูก็หนูก็ยังชอบการทำงานในวงการบันเทิงอยู่ค่ะหนูยังชอบถ่ายละครอยู่หนูก็กลับมา
ยังไม่ลา
ใช่ยังไม่ลายังไม่ลายังก็กลับมาเดี๋ยวก็กลับมา
เรื่องหนุ่มตาน้ำข้าวมาตามจีบก็หายห่วง ไม่ใช่เพราะพี่นิวจะบินไปประกบบ่อยๆ แต่นางเอกคนดังย้ำชัดรักเก้าปีน่ะมั่นคงแบบไม่มีที่ให้ใครแทรกแล้วจ้า
ก็ถือเป็นประสบการณ์ชีวิตถ้าหากว่ามีโอกาสก็น่าลองเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมหลายๆคนเขาบอกมาค่ะว่าความช่วยเหลือที่ถูกหยิบยื่นมาในวันที่เราล้มเราแบบไม่มีอะไรเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นน้ำใจที่เราจะไม่มีวันลืมเลยค่ะน้องพิมพิมประภานะคะก็บอกว่าเธอเคยมีประสบการณ์แบบนี้แล้วก็ไม่ลืมเหมือนกันค่ะในวันที่เธอเคยขัดสนนะคะก็ได้รับน้ำใจจากรุ่นพี่ในวงการบันเทิงก็คือเชียร์ที่คำพรนั่นเองจนถึงวันนี้น้องพิมเขาก็บอกนะว่ายังจำเรื่องราวนั้นได้เป็นอย่างดีค่ะ
เป็นความซึ้งใจที่พิมพิมประภาไม่เคยลืม ว่าเมื่อ เก้า ปีก่อนเชียร์ที่คำพรเคยให้ยืมเงินเพื่อไปจ่ายค่าเทอม เนื่องจากตนมีปัญหาเรื่องเงินเหลือติดตัวเพียงหลักร้อย โดยพิมบอกว่าเชียร์สังเกตตนในกองถ่ายจนเข้ามาพูดคุยแล้วก็ทราบถึงปัญหา แม้จะเป็นมูลค่าไม่มาก แต่พิมย้ำจำไม่เคยลืมค่ะ
ไม่มีทางลืมอยู่แล้วค่ะ ใครที่ที่เจอแบบพิมพิมก็เชื่อว่าไม่มีทางลืมหรอก เพราะว่าในวันที่เราแย่แย่มากที่สุดอะคนที่อยู่ข้างๆเราอะคนนั้นแหละคือคนที่ที่ดีคนที่รักและหวังดีกับเราจริงๆอะไรเราอยากที่จะเป็นคนแบบนั้นเหมือนเขาเหมือนกันอะเพราะว่าเรารู้เลยว่าการที่คนที่เขาเขาแบบได้รับความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกยังไงเราก็อยากที่จะเป็นแบบเขาอยากที่จะแบบมีโอกาสได้ช่วยคนเหมือนเขาเหมือนกัน ต่อให้เงินมันจะเป็นก้อนที่ไม่ได้เยอะอะแต่ว่าด้วยความที่ตอนนั้นอะเราลำบากอะมันก็มีผลและมีมีมูลค่ามีคุณค่าทางจิตใจกับเรามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะใครมีประสบการณ์พิมเชื่อว่าไม่มีใครอยากที่จะเจอปัญหาซ้ำแล้วซ้ำอีก เรานำประสบการณ์นั้นมาพัฒนาชีวิตและทำให้มันไม่เกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอนให้เราผลักตัวเองทำให้เราสู้แล้วก็ไม่อยากไม่อยากกลับไปแบบนั้นแล้วอะค่ะ
นอกจากนี้พิมยังขอส่งกำลังใจให้ไพโรจน์สังวริบุตร ผู้สร้างหนังวัยอลวนห้า ที่ออกมาตัดพ้อถึงรอบฉายที่มีน้อยเกินไป โดยพิมบอกว่าถ่ายทำไว้นานแล้ว เรื่องจำนวนรอบฉายนั้นตนไม่ทราบรายละเอียด แต่ตลอดเวลาที่ได้ร่วมงานกัน ก็เห็นถึงความตั้งใจของอาไพโรจน์มากๆค่ะ
เรานึกว่า จะไม่ได้ on แล้วเพราะจะไม่ได้ฉายแล้วเพราะว่าตอนนั้นมันฉายไปแล้วแล้วก็โดน งดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอกลับมาฉายแล้วก็เออดีใจถ้าถ้าใน part รอบฉายอะก็คง มันก็ต้องกระทบนายทุนอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าในใน part นั้นเนี่ยคือ มันมันมันเป็นเรื่องนอกเหนือจากสิ่งที่ที่เราจะควบคุมได้อะไรเงี้ยค่ะของพิมในฐานะนักแสดงอะเราก็ทำหน้าที่ของเราเต็มที่ในการแสดงอยากจะเป็นกำลังใจให้คุณอาค่ะเพราะว่าพิมก็เห็นว่าคุณอาตั้งใจมากคือกำกับเองแล้วก็แบบว่าดู production ทุกอย่างเองหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วด้วยความที่มันก็เป็นภาพยนตร์ที่คุณอาเขามีเขาเรียกว่าอะไรอะมีความผูกพันมามาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยเขาก็อยากที่จะทำให้เอ่อภาพยนตร์เรื่องนี้มันมีชีวิตต่ออะไรอย่างเงี้ยอยากให้หลายๆคนแบบสู่รุ่นสู่หลานให้เขาได้แบบว่า มีความสุขอิ่มเอมไปไปเหมือนกับคุณอาอะไรเงี้ยค่ะก็อยากที่จะเชิญชวนให้ทุกคนมาดูกันใครที่อยากได้แบบภาพยนตร์ที่เบาสมองดูแล้วมีรอยยิ้มมีความสุขชวนแบบคุณพ่อคุณแม่ชวนเอ่อครอบครัวไปดูกันสร้างรอยยิ้มร่วมกันได้ค่ะ
ล่าสุดอาไพโรจน์ก็อัปเดตข่าวดีนะคะว่าหนังเรื่องวัยอลวนห้าได้เพิ่มรอบฉายเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
ร่วมส่งกำลังใจให้ทั้งน้องพิมพ์อาไพโรจน์แล้วก็ทีมผู้สร้างหนังทุกๆท่านนะคะไปที่สาวสวยคนนี้ไม่โสดแล้วจ้าวาวานิชาเพราะว่าถูกแฟนหนุ่มนะคะต่างชาติตีตราจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วงี้เตรียมมีเบบีเลยไหมคะ
Say yes แบบไม่ลังเลเลยล่ะค่ะ หลังนักแสดงสาววาวานิชา ถูกแฟนหนุ่มตาน้ำข้าวเฮนรี่คุกเข่าขอแต่งงานที่ประเทศนิวซีแลนด์ ช่วงที่กลับไปเยี่ยมบ้านเกิดของฝ่ายชายเมื่อเดือนตุลาคมปีก่อน เพราะมั่นใจในรักครั้งนี้ที่แฮปปี้มาตลอด สี่ ปีที่คบหากัน งานนี้สาววาวาบอกมีเวลาเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวแบบยาวๆ เพราะตั้งใจจัดงานแต่งปีหน้า ตอนอายุครบ สามสิบสาม ปี ตามที่ถูกทำนายทายทักมานั่นเองค่ะ
เขาก็เตรียมอะไรของเขามา เขาก็คงเห็นว่ามันแบบเออโรแมนติกเขาก็เลยขออะไรไม่รู้ตัวแล้วก็ยังไม่ค่อยพร้อมมากขนาดนั้น <laughs> ใจเราด้วยเลิกเราก็บอกเขาว่าขอรอ สามสิบสาม ไปก่อนนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร คือว่าย้ายไปอยู่พังงาเพื่อไปทำธุรกิจก็เลยไม่รู้ว่ากว่าจะ settle ทุกอย่างและกว่าจะได้กลับไปนิวซีแลนด์กว่าจะได้เจอพ่อแม่เขาอีกมันเมื่อไหร่ จริงๆ อยากมีปีนี้ด้วยซ้ำค่ะ อีกทีก็คืออีกสามปีเลย ต้องเป็นปีม้าก็ไม่ก็ปีแพะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงจะดีใช่ไหม
จริงๆ ก็อยากมีแล้วอืม
เราไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมว่าแต่งก่อนหรือมีน้องก่อน
ไม่ ไม่ได้ซีเรียสค่ะ แต่คิดว่าน่าจะยังไม่ คือกลัวไม่ทันเนี่ยค่ะอืมถ้าทันคือมันต้องให้ทันแบบภายในปีนี้
งานวิวาห์ที่คาดว่าจะมีขึ้นในปีหน้าสาววาวานั้นตั้งใจทำพิธีสาบานรักในบรรยากาศริมทะเลที่จังหวัดพังงาตามความชอบของเธอและว่าที่เจ้าบ่าวนั่นเองค่ะ
เป็นบรรยากาศที่โรแมนติกน่าดูนะคะยินดีกับน้องวาวาด้วยนะคะคุณผู้ชมสังเกตนะว่าคู่รักหลายคู่เลยนะคะอยากจะสละโสดในช่วงนี้ไม่รู้เป็นเพราะว่าอากาศดีหรือเปล่าเป็นใจคือมีทั้งไต้ฝุ่นกนกฉัตรนะคะเพิ่งคุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานไปเมื่อช่วงปีใหม่รวมถึงกอล์ฟอนุวัฒน์ค่ะบอกเลยนะว่าออกตัวแรงพร้อมแต่งแล้วปีนี้ค่ะ
นักแสดงหนุ่มไต้ฝุ่นกนกฉัตรหรือไต้ฝุ่น เค พี เอ็น จัดเซอร์ไพรส์ฉลองครบรอบ สิบ ปี ที่คบกับแฟนสาวดีกรีคุณครูโรงเรียนนานาชาติ นิวตรีทิพย์นภา เป็นการคุกเข่าขอแต่งงานที่ประเทศจอร์เจียเมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาค่ะ
ครบรอบสิบปีนะครับสิบปีก็เลยก็เลยอยากจะให้เป็นของขวัญเขาอะไรเงี้ยครับก็อยากจะเปลี่ยนสถานะแล้วอะไรเงี้ยพอถึงเวลาจริงๆมันตื่นเต้นมากเลยอะไรเงี้ยยืนมองหน้าสักพักหนึ่งแล้วก็อ้าวพูดอะไรต่อดีวะลืมไปหมดเลยอะไรเงี้ยก็เลยถามว่าแบบ yes or no อะไรเงี้ยเฉยๆเขาก็บอก yes อะไรเงี้ยก็เป็น moment เล็กๆน่ารักให้เขาอะไรเงี้ยครับถ้าเรื่องงานแต่งหรืออะไรเงี้ยอาจจะต้องรอก่อนอีกสักพักหนึ่งเพราะว่าเพิ่งพ้นจากโควิดมาเงินทองนี่มันหายไปเยอะมาก <laughs> ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก็ไม่อยากจะทำให้ตัวเองลำบากขนาดนั้นสองคู่เราก็อยากจะค่อยๆสร้างตัวกันใหม่อะไรเงี้ยเราไม่อยากทำให้วันนั้นมันเป็นทุกข์อ่ะพี่นึกออกไหมเราจ่ายเงินไปแล้วก็กลับมาก็ไม่มีเงินอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะ save ทุกอย่างพยายามให้ทุกอย่างมันพร้อมที่สุดนะครับจ้างได้นะครับรับหมดเลยครับเพราะผมจะแต่งงานผมต้องการหาทุนครับ
ส่วนนักแสดงหนุ่มกอล์ฟอนุวัฒน์ที่หมั้นเงียบแฟนสาวนอกวงการคูณปิยวดีไปเมื่อปีที่แล้ว ก็เตรียมจัดงานฉลองวิวาห์แบบเรียบง่ายแต่อบอุ่น ทั้งยังมีแผนจะบวชทดแทนคุณพ่อแม่ในปีนี้ด้วยเช่นกันค่ะ
ได้หมั้นไปแล้ว แล้วก็ได้สวมแหวนไปแล้ว อะไรขอกับพ่อไปแล้ว แต่ว่าการจัดงานเนี่ยก็ก็ยังไม่ได้แบบ ก็ยังไม่ได้จัด แต่ว่าเร็วๆนี้ครับ น่าจะน่าจะเร็วๆนี้ คิดไว้ว่าเชิญแต่คนที่สนิทจริงๆอะไรจริงๆแล้วต้องต้องขอบคุณเขาด้วยว่า พ่อเขากับเขาอ่ะเข้าใจ เพราะผมเองไม่ได้ชอบแบบการจัดงานแบบ ใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันอยู่ที่เราสองคนนะครับ แล้วเราก็เขาก็เข้าใจแล้วเขาก็น่ารักมากๆในการแบบในการโอเคแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยหลังจากนี้ครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหลังจากทำงานเราก็จะหาเวลาบวชเลย ยังไงก็น่าจะปีนี้แน่นอน เราตั้งใจมานานแล้ว แล้วก็รับปากป๊ากับแม่ แล้วก็อีกหลาย ๆ คนที่เรานับถือเป็นแม่เราจริง ๆ เนี่ย เราเราเรารับปากเขาไว้ น่าจะต้องเบียดก่อนบวชอันนู้นเขาบวชก่อนเบียดเราเบียดก่อนบวช
ส่วนเรื่องเบบีหนุ่มกอล์ฟบอกไม่รีบร้อน ขอทำงานเก็บเงินใช้ชีวิตคู่แบบสวีทหวานสองต่อสองไปก่อนจ้า
หมดเวลาแล้วนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ ที่ยกต้นคริสต์มาสน่ารักน่ารักนะทำมาจากวัสดุธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เคยสร้างความฮือฮาอย่างมากในงาน เอเปก สองพันยี่สิบสอง มาแล้วไว้ในรายการของเรานะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้ค่ะ เรามารอฟังคำตอบจากปากของหนุ่มพีชพัชระกัน ว่าจะข้ามเส้น friend zone กับเก้าสุภัสราเหมือนกับคู่นั้นหรือเปล่านะอ่ะรอฟังกันจ้าตามแรงเชียร์ของแฟนๆนะคะ สิบเอ็ดโมงค่ะ ทางช่อง เก้า กด สามสิบ นะคะ คืนนี้ฝนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ